You say that I'm psychotic, but then you like
มาเอาขึ้นแล้วเหรอ เอากดอีกที
time the conversation changes and I want you right
ครับ นี่คือลิฟต์โรงแรมนะฮะ อ้าวใส ลิฟต์กระจกใส ปึ๊บ
เฮ้ย
เอ้า เราอยู่ชั้น2เหรอ
ใช่
โอ้เลยไม่ได้ขึ้นเลยสายไฟเลย ไป ห้องไหน206 207
ลองเจ็ดดีกว่า
202 6 กับ 7
อันนี้
เราเอา6ไหมเอา7ก็ได้7
เจ็ดดีกว่า
7ดีกว่า
นี่นะ
โอ้เป็นเตียงคู่นะครับ มี Wi-Fi ไหม โอ้มีระเบียงด้วย เดี๋ยวไปดูระเบียงก่อน โอ้มีเห็นทะเลด้วย นะ นี่ก็เป็นโรงแรมที่เรามาพักอาศัยนะครับ นี่บรรยากาศภายในห้องนะครับ โอ้วันนี้มีตู้เย็นด้วยเหรอ
นี่
มีอะไรกินไหม อ้าว
นี่น้ำ
อ๋อน้ำอยู่นี่นะฮะ
น้ำแช่ก่อน
มีทีวีครับ รีโมทแอร์ ไหนห้องน้ำดูสิ มีอะไรกินด้วยนี่ในห้องน้ำ เยลลี่ ไม่ใช่นะครับอ่ะ โอเคจบการรีวิว ปึ๊บเสร็จแล้วก็ถึงเวลานอนก่อนพักผ่อน
ไม่ก็4 โมงเช้า
นี่นะครับบรรยากาศตอนกลางคืน ว้าวเราไปดูห้องนั่งเล่นนะครับมี โอ้มีกาแฟด้วยเหรอ มีกาแฟกินด้วยมีอันนี้น่าจะเป็นตอนเช้านะครับ พรุ่งนี้เราต้องออกแต่เช้า มีตู้ปลาด้วยนะครับเป็นปลาสอดอีกแล้ว สวยจังเลย อันนี้ ไม่สบาย ว่ายน้ำแปลกๆ โอเคไปห้องกันเถอะ เอาไม่ขึ้นลิฟต์นะครับ แค่ชั้น2เราจะขึ้นบันไดนะครับ ผมอยู่ห้องไหนนี่206 มาแล้ว206
ไปอยู่เนี่ย
นอนดีกว่า
รออะไรจะไปแล้วอ่ะ
ฮะ